สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้เราก็มี สินค้า
สินค้า
ใหม่สดๆร้อนๆเลยมานำเสนอกัน มันคือเครื่องเล่นแผ่นซีดี
ใช่ ที่สามารถต่อ
ต่อบลูทูธได้
บลูทูธได้ บางคนแบบมีซีดี
ใช่
ที่แบบ เฮ้ย
ไม่ได้ใช้แล้วอ่ะเพราะเดี๋ยวนี้มันไม่มีเครื่องที่แบบว่า
นะไม่ได้ใช้แล้ว มันอ่าโหลดเอาอะไรอย่างเงี้ย
เออมันก็ลำบาก เดี๋ยวนี้มันก็ใช้แบบ
บางคนสะสมซีดีมาใช้อะไรอย่างเงี้ยครับพกพาได้ด้วย
ใช้ระบบบลูทูธเอา
ใช่
เดี๋ยวนี้ก็ใช้ระบบบลูทูธกันหมดแล้ว ก็เลย มีเจ้าเครื่องเล่นแผ่นซีดี
ชื่ออะไรครับนี่ชื่ออะไรนะอันนี้
แต่ต่อบลูทูธได้ Long Time No See
No C
แปลว่าอะไรครับคุณบอม
เอาแล้วลองผมอีกแล้ว
<laughs> แปลว่าอะไรครับ
แบบไม่ได้เจอกันนานนะ
อ๋อ
อะไรอย่างงี้ใช่แบบว่าแบบ
ก็สงสัยเดี๋ยวจะใกล้แหละ
ประมาณอย่างเงี้ย
ใกล้ไม่ได้เจอแล้วแหละ
ใครไม่เจอครับ
นะงานเนี่ย หายหมด
<laughs> อ๋อ
ตรงนี้ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวจะมาอธิบายคร่าวๆแล้วกัน ก็ตัวนี้ สามารถใส่ถ่าน ใส่ถ่าน เอ เอ นะครับ สองก้อน อันนี้ผมแอบใส่ไว้แล้ว ถ่าน เอ เอ สองก้อน ใส่ยังไง นี่แกะออกมานะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น เป็นลำโพงนะเป็นลำโพงในตัวได้ด้วย
อืม โอ้ ไปได้เลย
เนี่ยครับ ใส่ ใส่ถ่านตรงนี้ เอ เอ สองก้อน
อืม
ใช่ แล้วก็สามารถชาร์จไฟได้ด้วย เป็น หัว หัวชาร์จของ Android รุ่นเก่าอะนะ ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูอะ
อ่า
ใช่ ชาร์จ ถ้าเกิดว่าเสียบชาร์จเนี่ย สามารถใช้กับลำโพงตัวนี้ได้ เนี่ย มันจะเป็นแม่เหล็กอะครับ ทาบกัน
ไปเลย
ไปเลย นี่นะ
อ่า
อ่า หรือ หรือไม่ก็บลูทูธก็ได้ อ่ะ เรา เรา เรามาลอง มาลองให้เพื่อนๆได้ฟังกันดีกว่า
ลองดู อ่า
เอาแผ่นมาเลยครับ คุณ คุณบอมมีแผ่นเพลงเหลือๆไหม
เยอะมากผมบอกเลย
จริงเหรอ
แต่ที่ผมจะเอามานำเสนอนะ คือแผ่นที่
นี่มันแผ่นเกมไม่ใช่
อ๋อโทษทีโทษที
โอ้โห
โอ้ช่วงนี้มือกำลังขึ้นโทษที
ช่วงนี้ไม่มีงานเล่นเกมเล่นแต่เกม
ช่วงนี้ไม่งานช่วงนี้ ใครก็ได้ช่วงนี้หยุดผมที
<laughs> โอ้โห
โทษทีครับ
เนี่ยขอ ขอแผ่นหน่อยครับ แผ่น
นี่ครับ
แผ่นอะไรครับ
สตีฟจ็อบส์เอ้ยไม่ใช่สตีฟไว
ตีไฟ โอ้โห
โอ้มีมุกด้วย
มุกเรานี่
อ่ะครับ
นี่นะครับ แผ่น โอ้โห นี่ไปคุยจากถังขยะมาหรือเปล่าครับเนี่ยแผ่น โอ้โห
โอ้ อันนี้คือแสดงถึงความวินเทจ
วินเทจจริงๆเด็กเก้าศูนย์
ที่แบบว่ามันต้องมันต้องห่างนิดนึง
เด็กเก้าศูนย์เด็กเก้าศูนย์อ่านี่นะครับ
เก้าศูนย์ต้องห่างต้องห่างนิดนึงต้องห่างนิดนึง
เราจะมาสาธิตกัน
ได้ครับ
อ่า ใส่ถ่านเรียบร้อย ใส่แผ่นซีดีลงไปครับ ปั๊บ หมุนก่อนไหมเหมือน PlayStation
ดีไม่เป่าก่อนนี้
<laughs> ปิด ปิด ปิดฝานะครับ ปั๊บ อ่านี่ปุ่มปุ่มเปิดมันอยู่ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเป่าผมก่อน
ถ้าเราใส่ถ่านเนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์ของรูปถ่านเนาะ เราก็กดออนเลย แล้วก็บลูทูธ
เปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวบลูทูธจากอันนี้นะ
เปิดเปิดออน เนี่ย ผมเปิดบลูทูธนะครับ ไฟจะขึ้นเนี้ย
เปิดอันนี้
แล้วก็ ลำโพง ลำโพงนี้ก็ต้องมีบลูทูธนะครับ อ่า เปิด เปิดลำโพง อ่า เปิดกดกดกด นี่นะ อ่าแล้วเดี๋ยวผมจะกดเล่นให้ฟัง
ครับ ลองดูครับว่ามันได้ไหม
ลองดูว่ามันมันจะเสียงมันจะมาไหมนี่นะครับแผ่นหมุนแล้วนะครับ
แล้วครับ
อ่ามาแล้วครับ
ตกใจเลยครับ
โอ้โห
<laughs> ดังจัง
ครับอันนี้ปรับปรับเบาดังได้ที่ตัวที่ปรับได้ อ่านี้เบาหมุนได้อันนี้ดัง
อ่า
โอ้ดังอยู่นะ
ดังอยู่ครับ
หรือไม่ก็ปรับความดังที่ลำโพงได้อีก นี่นะ โคตรเฟี้ยวอ่ะ
เฮีย
เนี่ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ได้
แล้วมันกอกอ กอได้นะเลื่อนเพลง เลื่อนเพลงได้
อ่าบางคนแบบเฮ้ยไม่ชอบเพลงนี้ไปเพลงอื่นต่อไปได้เลย
เออโคตรเฟี้ยวเนี่ย กอได้ เจ๋งมาก
เจ๋งมากครับอันนี้นะ
คือไว้สำหรับแบบว่าบางที บางทีเขาเรียกว่าบางทีเราเราเราชอบศิลปินคนนี้เราอยากซื้อแผ่นเราบางทีเรามีแผ่นแต่แบบไม่รู้จะฟังที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็มีเจ้าตัวนี้ก็แบบสามารถแบบ
อ่าซื้อแผ่น ใช่
ฟังได้อะ
เพลินๆไปเลย
เพลินๆก็มีกี่สี
มีสองสีนะเมื่อกี้เห็นมีสี
มีอันนี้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 สี สีอะไรนะเคลียร์ก็คือใส
ใสๆหน่อย
กับมีสีน้ำเงินครับ
สีนี้
สีน้ำเงิน ก็มีสีน้ำเงินด้วยอันหนึ่ง
สองสีใช่ไหมเป็นสองสี
นะครับ ใช่ นี่ สองสี แล้วก็มีอะไรอีกนะ ถ้าเกิดว่าบางคนแบบอยากเก่ากว่านี้อีก อยากเก่ากว่านี้อีกไม่ไม่อยากไม่อยากฟังซีดีนี่เลย
วินเทจวันนี้
นี่มีแบบเทป มีแบบเทปด้วยนะครับคืออันนี้ก็ต่อบลูทูธได้นะ
นี่ ใช่ผมดูได้
ต่อบลูทูธได้เหมือนกัน
นี่แต่ผมเห็นนี่ดูมีมีมีที่เหน็บด้วยเหน็บกางเกงนี่เป็นไงสมัยยุคนั้นอ่ะนะเนี่ยโอ้โห
เออ ใช่หมายถึงนั้น มีมีต่อบลูทูธได้ก็มีรูหูฟัง
เป็นไง
แต่ตัวนี้ก็มีรูหูฟังนะครับมีรูหูฟังทั้งสองเลยแต่ว่าตัวนี้จะมีลำโพงลำโพงให้ในตัวด้วยแต่ตัวนี้ไม่มี
ใช่เดี๋ยวมีตรงนี้
แต่ก็ใส่เทป ต่อบลูทูธได้ถ้าอยากเก่ากว่านั้นอีก
ได้
<laughs> ใช่ครับก็ สนใจ สอบถามมาได้ที่เพจส่วนราคาก็
ครับ อันนี้ราคานะครับ
สี่พันเก้าร้อยบาท
สี่พันเก้า
อันนี้
สามพันห้า
สามพันห้าร้อย บาทนะครับ นะครับผมก็สนใจก็ติดต่อทักมาหาเพจหรือว่าโทรเบอร์ร้านได้เลย
ได้สิบสายแรกครับถ้าขายสี่พันเก้า โอเคครับ
ใช่แล้วสายเบอร์สาย สี่สิบเอ็ดก็ สี่พันเก้า
สี่พันเก้าโอเค
ก็สำหรับวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ
ครับผม จัดไป